ฮัลโหล ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights ทุกคนด้วยนะครับผม คลิปในวันนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยเข้าไปลุยกับบอสนั่นเองโดยตัวละครที่เราจะใช้ลุยในคราวนี้ ก็คือทางด้านของตัวทากะย้ำอีกทีหนึ่งว่าเลเวลเพียงแค่ 40 เท่านั้นครับผม เนื่องจากว่าผมเนี่ยทั้งเปิดทั้งผสมทั้งอะไรหลายๆอย่างเนี่ยแล้วมันไม่ยอมมาสักทีก็เลยคิดว่า เอาละวะไหนๆก็ไหนๆนะเลเวล 40 เนี่ยแหละก็เลเวล 40 เนี่ยไปท้าไฟกับทางด้านของตัวบอสดีกว่าครับผม โดยบอสในสัปดาห์นี้ผมก็จะเป็นทางด้านของบอสจอมมารแห่งการทำลายล้าง ถือว่าเป็นบอสที่โหดหิน skill เกรียนมาก รวมถึงความสามารถต่างๆของตัวบอสเนี่ยมันสามารถกาง Void Shield ทั้งกันกายภาพได้และกันเวทได้ แถมยังทำให้เราเนี่ยติดพิษที่จะลดเลือดเรื่อยๆ จึงเป็นหนึ่งบอสที่ค่อนข้างยากมากสำหรับคนเล่นใหม่ แต่เกิดว่าใครเป็นคนเล่นเก่าเนี่ยก็อาจจะพอมีวิธีในการสู้บอสตัวนี้ได้นะ แต่ถ้าเกิดเป็นคนเล่นใหม่เนี่ยผมบอกได้เลยว่า ถ้าตัวละครไม่แน่นจริง ของไม่พร้อมจริงเนี่ยแทบจะตีบอสตัวนี้ไม่ได้เลยตั้งแต่การรีเมคเข้ามา มาดูทางด้านการเตรียมการสำหรับฮีโร่ก่อนดีกว่าครับผมสำหรับฮีโร่ที่ผมใช้เนี่ยแน่นอนว่าก็จะใช้ทางด้านของตัวเซตนี้ณปัจจุบันนี้ผมระบบใหม่เพิ่มขึ้นเข้ามาก็คือสถิติคอนเทนต์ เราสามารถดูได้ว่า ทีมไหนเนี่ยที่ทางด้านของผู้เล่นจัดอันดับ top 10 เนี่ยใช้กันอยู่ณปัจจุบันนี้เราสามารถที่จะปรับทีมเพื่อใช้เหมาะสมสำหรับสถานการณ์ได้ โดยส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นทีมแบบเฉลี่ยขั้นต่ำขั้นต่ำของการเล่นนะว่าทีมประมาณนี้เนี่ยคนค่อนข้างนิยมเล่นในระดับหนึ่งแต่เราจะไม่นิยมตามคนอื่น เราจะลองเล่นในสไตล์ของเราคือการทดสอบตัวละครทากะเลเวล 40 นะสำหรับในคลิปนี้ สำหรับของใส่ผม ทากะเลเวล 40 ใส่เป็น 2 จุดอ่อน ใส่เป็น 2 เลือด ใส่เป็นดูดเลือดความเสียหาย critical ส่วนของ gem ลด cooldown skill ค่าความเสียหายจุดอ่อน ค่าความเสียหาย critical ตามลำดับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้เนี่ย ถ้าเรามี gem สาย PVE เนี่ย หรือก็คือ gem บอสเนี่ย แล้วก็อาจจะใส่แทน gem พวกนี้ก็ได้นะ เพราะว่า gem บอสเนี่ย มันจะมี2 option ในหนึ่งเดียวนั่นเอง แต่ว่ามันมีข้อจำกัดคือจะต้องลงในโหมดบอสเท่านั้น หรือว่าโหมด PVE เท่านั้น ตัวต่อมา ทางด้านของตัวละครไอรีนผมหน้าที่หลักๆเนี่ยก็คือเอาไป buff damage ให้ทีมตัวทากะเราเนี่ยตีแรงขึ้น ของใส่ก็เป็น 1 จุดอ่อน 1 ความเร็ว ใส่เป็น 2 เลือด ใส่แหวน Void Turn 3 ใส่ทางด้านของความเสียหายขี้ความเสียหายโจมตีอีกอันนึงเนี่ยอาจจะใส่จุดอ่อนก็ได้เหมือนกัน ตัวต่อมาตัวที่ 3 ผมลาเชลเอาไปเพื่อเพิ่ม buff critical ให้ทีมเนี่ยตีแรงขึ้น แล้วก็ลดพลังป้องกันบอส แล้วก็เพิ่มความเสียหายในการโจมตีบอสทำให้เราเนี่ยสามารถทำคะแนนบอสได้มากขึ้น ของที่ใส่ผมก็จะเป็น 2 ความเร็ว ใส่เป็น 2 เลือด ใส่เป็นแหวนวอยเทิร์น4ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็หา option เสริมอย่างเช่นหลบหลีกไปด้วยก็จะทำให้ตัวละครลาเชลเราเนี่ยสามารถทน damage จากบอสได้ง่ายขึ้น หรืออาจจะใส่ buff ที่กันสถานะผิดปกติก็ได้ผมขึ้นอยู่กับสถานการณ์ว่าเราเนี่ยไปตีบอสตัวไหนก็ปรับตามความเหมาะสมได้ ในส่วนของทางด้าน gem ผมความเสียหายคีอัตราโจมตีความเสียหาย critical ตามลำดับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามความเหมาะสม ในส่วนของตัวอลิสผมใส่เป็น 2 ความเร็วเหมือนเดิม ให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่โต้เยอะที่สุดในทีมก็ใส่เป็น 2 โต้ สำหรับแหวนเนี่ยสำหรับบอสตัวนี้ความจริงมันจะใส่แหวนได้หลายสถานการณ์มากเลยนะ แต่ผมเลือกแหวนต้านพิษแล้วกัน เพราะผมรู้สึกว่าอลิสของเราเนี่ยมันเป็นตัวโต้ใช่ไหมแล้วถ้าเกิดว่าอลิสเนี่ยติดสถานะพิษ นั่นถ้าเกิดว่าตัวละครของเราเนี่ยจะเลือดไหลเรื่อยๆ เพราะตัวละครตัวนี้เนี่ยทุกๆครั้งที่มันโต้เนี่ยเลือดของเราก็จะลดเป็นเปอร์เซ็นต์ทีละ10%ถึง 15%ไปเรื่อยๆ อาจจะฮิวไม่ทันได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเอากันพิษมาสักนิดนึงก็น่าจะช่วยในเรื่องนี้ได้ gem เป็นค่าความเสียหายที่ อัตราบล็อก แล้วก็ดูดเลือด ถ้าเกิดว่าใครมี gem เร่งเกตเอาไว้ผมก็ใส่แทนอัตราบล็อกก็ได้เหมือนกัน ตัวสุดท้ายผมรีน่า ใส่เป็น 2 ความเร็ว ใส่เป็น 2 เลือดแหวนเนี่ยปรับตามสถานการณ์เหมือนเดิม แล้วก็ทางด้านของตัว gem เนี่ยก็คือทางด้านฟื้นฟูเลือด อัตราบล็อกแล้วก็อัตราจุดอ่อนตามลำดับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามความเหมาะสม ในส่วนของสัตว์เลี้ยงผมทางด้านที่ดีที่สุดตอนนี้เนี่ยก็คือทางด้านของนกรีเชล แล้วก็ทางด้านของ passive หน้าแรกเอา 15 ลงกับ 20 ลงเพราะเนื่องจากว่าบอสมันค่อนข้างตีแรงมาก ถ้าเกิดว่าเราไม่เพิ่มพลังป้องกันอีกสักหน่อยเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้ผมเพราะว่าบอสมันค่อนข้างที่จะโจมตีแบบ big damage ด้วยนะ หน้าที่ 2 เอา 55 ลงกับ 70 ลง หน้าที่ 3 เอา 85 ลง 90 ลง หน้าสุดท้ายผมเอา 115 ลง แล้วก็ 120 ลงเพื่อลดความเสียหายการโจมตีปกติของศัตรูเพราะเนื่องจากว่า ศัตรูตีทีนึงเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามีจี๊ดมาก <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยลดความเสียหายนิดนึงทำให้ตัวละครอลิสของเราเนี่ยสามารถรับ damage ได้ดีขึ้น ในรูปแบบของแผนการเล่นครับผมเลือกแผนการเล่นที่ตั้ง formation เป็นด้านหน้าเพิ่มอัตราการต้านสถานะผิดปกติทำให้ตัวละครของเราเนี่ยลดโอกาสในการติดพิษมากขึ้น หรือก็คือทนพิษได้มากขึ้นนั่นเอง โอเคผมมาดูกันดีกว่าว่าบอสในคราวนี้เนี่ยเราจะใช้เทคนิคในการเล่นประมาณไหน ควรที่จะออก skill ประมาณไหน แล้วก็การใช้งานของตัวทากะเลเวล 40 เนี่ยสามารถทำเพดานในการทำ damage บอสได้สูงสุดประมาณไหน เพื่อเป็นแนวทางสำหรับผู้เล่นด้วยเผื่อมีตัวละครตัวนี้นะ แต่เอาจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเทียบกับตัวละครทากะเวล 40 กับตัวละครอย่างเช่นสปีน่าเลเวล 50 เนี่ย ความจริงสปีน่ามันก็ต้องย่อมทำ damage ได้ดีกว่านะเพราะว่าสปีน่าเนี่ยมันเลเวลเยอะกว่า มันก็ค่อนข้างได้ stat ที่ดีกว่า แต่ถ้าเกิดในกรณีที่เวลเท่ากันเนี่ย สำหรับ2ตัวละครตัวนี้เนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันอยู่ที่การใช้งานของแต่ละคนแล้วก็ step การเล่นของแต่ละคนเลยนะโอเคมาลุยกันเลยดีกว่าผมก็กดเข้าไปเลยเหมือนเดิมว่าผมอาจจะเอา speed คูณ2ออกเพราะว่าเนื่องจากว่าผมก็ค่อยๆ step แล้วก็ค่อยๆสอนเทคนิคการเล่นนะ เปิดมาผมให้เราใช้ skill บนของราเชลแล้วก็ skill ล่างของราเชลผมบอสเนี่ยจะมีทั้งหมด3 skill ด้วยกันให้ดู skill ที่ขวาสุดนะผมถ้าเกิดว่าบอสเนี่ยใช้ skill ขวาสุดเนี่ยที่เป็น skill อันนี้ผม กดไม่ขึ้นskill นี้ผมระเบิดแห่งการทำลายล้างเนี่ยมันจะเปลี่ยนเกราะ จากตอนนั้นอย่างเช่นตอนนี้เกราะสีน้ำเงินถ้ามันกดปุ๊บเนี่ยเกราะก็จะกลายเป็นสีแดงทำให้เราเนี่ยตียากโดยเกราะสีแดงครับผมจะกันการโจมตีกายภาพเกราะสีน้ำเงินคือกันการโจมตีเวทโอเคบอสใส่หน้ามานี่ผมก็ไม่เป็นไรความจริงในจังหวะนี้เนี่ยเราอาจจะใช้สกาดส่วนก็ได้แต่ถ้าเกิดแนะนำเนี่ย ในกรณีแรกผมแนะนำว่าถ้าเกิดว่าเปิดมาเนี่ยแล้วคนที่อยากจะทำคะแนนสูงๆเนี่ย และบอสมันไม่ยอมใช้ skill ที่เป็นท่าสามมาก่อนเนี่ยให้รีแล้วลงใหม่ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ซีเรียสเนี่ยเรื่องคะแนนอะไรมากหรือว่าไม่ติด top 10อะไรมากเนี่ยก็ไม่ต้องซีเรียสก็เล่นได้ตามปกตินั่นเองนะ โอเคหลังจาก skill แรก skill บนราเชลไปแล้วผม skill ต่อมาเนี่ยให้เราทำการกด skill ร่างราเชลเพื่อทำการ buff เพื่อให้เราเนี่ยตีแรงขึ้น ในจังหวะนี้ต้องมาลุ้นอีกทีหนึ่งว่าบอสใช้ skill ไหนก็ขอให้บอสเนี่ยใช้ skill ขวา ทำไมมันดวงมันเกลืออย่างนี้ <laughs> คือเอาจริงๆตาหน้าเนี่ยบอสก็จะใช้ skill คือตาเนี้ยทำใจนิดนึงว่าคะแนนอาจจะไม่ค่อยเยอะนะเพราะว่าอย่างที่รู้กันว่า บอสมันกำลังจะเปลี่ยนเป็นใช้ทางด้านของการโจมตีของสายกันกายภาพเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวทากะผมเนี่ยจะตีไม่เข้าและกว่า cooldown มันจะเสร็จนะผมมันใช้เวลาอีก60วินาทีถ้ากับว่าภายในระยะเวลา1นาทีเนี่ยผมจะไม่สามารถตีบอสตัวนี้เข้าเลยก็อาจจะต้องเลี้ยง skill แล้วก็เลี้ยงพวกเลือดไปเรื่อยๆก่อนนะเพื่อรอจังหวะในการทำ damage เสริม เห็นเขาบอกว่าทางด้านของตัว buff ลีน่าเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นจะต้องรีบ ใช้ก็ได้นะหรือไม่ต้องใช้เลยก็ได้เหมือนกันนะเนี่ยสังเกตว่า บอสเนี่ย skill ที่มันเสกเลือดหนึ่งเนี่ยคือแบบโหถ้าเกิดว่าเราเนี่ย heal หรือว่าฟื้นลงฟื้นเลือดอะไรพวกนี้ไม่ทันเนี่ยมีปัญหาแน่นอนเลยนะย้ำอีกทีหนึ่งนะตอนนี้ทางการโจมตีกายภาพของเราเนี่ยจะตีไม่เข้านะเพราะว่าบอสเนี่ยกางเกาะที่เป็นสีส้ม โอเคต้องมาลุ้น skill ว่าบอสจะใช้ skill ขวาหรือว่าใช้ skill ตรงกลางถ้าเกิดว่าใช้ skill ขวาสุดเนี่ยเราสามารถใช้ทางด้านของตัวทากาเนี่ย ในการทำ damage ได้ <laughs> ฮัลโหล แล้วมันใส่จังหวะนี้มาโอเคไม่เป็นไร อ่ะอย่างน้อยๆเราก็สามารถที่จะ ยังตีไม่ได้ดีใช่ไหมเพราะว่ามันยังมีเกาะอยู่รออีกนิดนึงยังไง skill ก็กลับมากว่าจะ skill เสร็จเชื่อไหมเดี๋ยวมันต้อง skill โอเคกำลังจะบอกว่าจะ skill ซ้ายเลยกลายเป็น skill ขวาละ โอเคค่อยๆฮิวไปเรื่อยๆผม แล้วก็ฟื้นจังหวะสู้ไปเรื่อยๆ skill ซ้ายสุดของบอสเนี่ยค่อนข้างน่ากลัวนะเพราะว่ามันจะทำให้เลือดเราเหลือ1ใช่ไหม อาจจะมีปัญหาได้นะสำหรับคนที่แบบว่าโดนแบบตัวสำคัญสำคัญอะไรพวกนี้เนี่ยก็ อาจจะฮิวนิดนึงก็ได้หรือว่ายังไงอีกสักหน่อยปรับ โดนไปหนึ่งตัวลีน่าด้วยตัวสำคัญอย่าโดนลีน่า ปรับโอเคไม่โดนลีน่าผมทุกๆครั้งเนี่ยที่บอสใช้ skill ซ้ายสุดครับผมอย่าลืมที่จะทำการกด skill heal ตามหลังด้วยเราจะได้ทำ damage แล้วก็ save จังหวะได้ง่ายขึ้น โอ้โห skill เฮ้ยเวล40นี่ เฮ้ย skill ใช้ได้อยู่เนี่ยถึงแม้ว่าจังหวะในการเล่นเนี่ยบังเอิญว่าโชคร้ายหน่อยที่บอสมันใช้ skill ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ไม่ได้แย่นะถือว่าใช้งานได้ดีสำหรับการทำ damage ของตัวละครทากะเลเวล40นะแต่ถ้าเกิดว่าเทียบกับตัวละครที่เป็นเลเวลสัก46ขึ้นไปอย่างเช่นสปีน่าหรือสนิปเปอร์เนี่ยก็อาจจะยังสู้ไม่ได้นะเพราะเนื่องจากว่า base damage ของตัวละครเนี่ยมัน status มันยังสู้ไม่ได้นะ กับทางด้านของของหลักด้วยมันอาจจะยังสู้ตัวละครพวกนั้นไม่ค่อยได้ โอเคซับกันอีกทีนึงโอเคแล้วตานี้เนี่ยเราต้องทิ้งเวลาไปอีก1นาทีฟรีๆผมเพราะว่าบอสกำลังจะ เปลี่ยนเกาะจากสีน้ำเงินเนี่ยกลายเป็นสีส้ม ก็ ผมว่าน่าจะหมดเวลาประมาณ5 นาทีกว่าๆพอดีใช่ไหม โอเคน่าจะยังพอทน damage ได้อีกนิดนึง แต่ที่ว่าผมใครที่อยากจะทำคะแนนบอสตัวนี้ให้ได้สูงๆอ่ะต้องวัดดวงกันที่ทางด้านของตัว turn แรกของบอสนะสำหรับคนที่อยากจะใช้ทีมทากะนะว่าบอสเนี่ย จะใช้ skill อะไรมาถ้าเกิดว่าเปิดมาเป็น skill ขวาสุดเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาแหละเพราะว่าเราสามารถที่จะควบจังหวะในการทำ damage ได้ แต่เกิดว่ามันเปิดมาปุ๊บเนี่ยแล้วมันใช้ skill อื่นๆเนี่ยและ skill ที่3เนี่ยมันเป็น skill ขวาสุดเนี่ยบอกได้เลยว่า หัวร้อนแน่นอน <laughs> เหมือนในภาพนี้นะคือแบบโอ้โหจังหวะทำให้เราเนี่ยเสียเวลาไปเกือบ2 นาทีนะ2 นาทีเพื่อรอ skill ไอ้ขวาสุดเนี่ยมัน cooldown เพื่อเปลี่ยนสีใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราเสียโอกาสที่จะทำ damage ได้เกือบครึ่งหนึ่งเนี่ยของการเล่นทั่วๆไปเลยนะโอ้โหแล้วมันออก skill ซ้ายสุด เซ็งมากบอกเลยจังหวะนี้ โต้ตายไป1ตัวอลิสผมโอ้โห เละ <laughs> ฮิวอีกสักนิดนึงโอ้โหแล้วมาออก skill ตอนนี้ บอกเลยว่าไอ้บอสตัวนี้มันแบบมันเป็นบอสที่แบบดูน่ารำคาญมากเลยอะคือแบบ skill เราต้องมานั่งรอลุ้นจังหวะว่าเฮ้ยมันจะออก skill ไหนวะถ้าเกิดมันออก skill จังหวะที่ดีเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาแต่เกิดว่ามันออกในจังหวะที่ skill ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ย มันก็ GG ได้เนี่ยโอ้โหแล้วสังเกตเลือดหนึ่งบึ้ม ตัวแตกโอเคทากะขออีกสักทีนึง ขออีกสักทีได้ไหมอีกสักหนึ่ง damage ปั๊บโอเค ตึบตึบตึบ ตึบ ก็ อุ้ยโอ้โหโอเคเลยเวลาแล้วผมก็น่าจะตัวแตกหมดแตกหมดไหมแปะน่าจะเหลือตัวหนึ่งไอริสหรือเปล่าไอริสปักโอเคเหลืออีกตัวหนึ่งครับผม ปักไปอีกหนึ่งทีตายเกิดใหม่ไหม โอเคเกิดมาอีกรอบแล้วก็โดนคำราม อย่างนี้ก็ได้เหรอ โอเค จิ้มอีกหนึ่งทีผมก็ขออีกสักหนึ่ง damage ได้ไหมโอ้แต่ว่ามันเป็นเกราะกันกายภาพอยู่ก็ เนื่องจากว่าเกราะกันกายภาพเนี่ยเราไม่สามารถทำ damage เข้าเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นความสามารถทะลุ buff fix damage อะไรก็ตามเนี่ยที่เป็นสายกายภาพเนี่ยก็เลยแบบ เงื่อนไขเยอะเหลือเกินบอสตัวนี้ดวงล้วนๆนะผมสำหรับคนที่อยากจะทำคะแนนสูงๆสำหรับบอสตัวนี้นั่นเองนะ อ่ะตายได้แล้ว ตัวแตก แสนกว่าทำ damage แล้วคิด กี่ฮิตวะเนี่ยประมาณ8ฮิตโห damage ทำเป็นล้าน โอเคผมก็ ประมาณนี้แล้วกันผมสำหรับการรีวิวในการจัดทีมลง โดยใช้ทากะเลเวล40 โดยรวมเนี่ยผมก็รู้สึกว่าการใช้งานของมันเนี่ย มันก็ อาจจะ ไม่ได้แย่นะย้ำอีกทีหนึ่งแต่ถามว่ามันใช้งานได้ดีไหมถ้าเกิดว่าใครที่มีตัวละครอย่างเช่น Sniper เวล40 หรือว่าสปีน่าที่เลเวล46บวก Sniper 46บวกเนี่ยใช้ตัวละครพวกนั้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีกว่าอย่างน้อยทากะเลเวล40แต่เกิดในกรณีที่เวลเท่ากัน ย้ำอีกทีนึงนะกรณีที่เวลเท่ากันสักเวล46เนี่ยผมก็ยังคงแนะนำว่า ใช้พวกสปีน่าน่าจะยังดีกว่าแต่เกิดว่าตราบใดที่ เลเวล50อย่างเช่นทากะ50 Sniper 50หรือว่าทางด้านของสปีน่าเวล50เนี่ยผมรู้สึกว่า ในการใช้งานเนี่ยทากะน่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีมาก อย่าสังเกตดิ top ที่1ใช้ทากะ top อันดับ2ก็ใช้ทากะ top อันดับ3ก็ใช้ทากะ อันดับ4ก็ใช้ทากะอันดับที่5อ่ะเดี๋ยวขออีกนิดนึงเลื่อนเลยมานิดนึง อันดับที่5 4ทากะ5ก็ทากะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราสามารถทำตัวละครทากะเวล50ได้เนี่ยตัวละครข้างต้นที่ผมกล่าวมาทั้งหมดเนี่ยก็จะสู้ทากะไม่ได้เลยนะ คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันผมสำหรับการทดสอบการใช้งานตัวละครทากะเลเวล40 บอกได้เลยว่าในการตีบอสเนี่ยมันก็พอลงได้แต่ก็คงไม่ค่อยแนะนำให้ลงเท่าไหร่ผมถ้าเกิดว่าเรามีตัวละครอื่นที่เลเวลสูงกว่าแล้วนะ เหมือนเดิมผมใครที่ชอบคลิปดีๆมีสาระความรู้แบบนี้ผมก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมทั้งในช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะครับผม เจอกันนะผมคลิปหน้า สวัสดีครับ